สวัสดีครับผมสวัสดี FFC พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านขอรับ มาพบกับพ่อพราหมณ์สุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคเช่นเคยนะครับในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับ วันนี้วัตถุมงคลที่จะนำมาแกะกล่องในวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่มาจากวัดท่าซุงนะครับ วัตถุมงคลส่วนมากที่มาจากวัดท่าซุงเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ พี่ๆน้องๆนะ RFC ทั้งหลายได้ จองมานะครับได้ทำการจองมาเพราะว่าวัตถุมงคลบางรายการเช่นหลวงพ่อคำข้าว หลวงพ่อคำข้าวรุ่น2ปิดทองหลวงพ่อหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองอีกนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ค่อนข้างที่จะมีราคานิดนึงแต่ก็ไม่ใช่แพงนะครับหมายถึงว่า พ่อพราหมณ์ไม่มี เงินก้อนใหญ่ๆที่จะไปบูชามาเป็นสต็อกไว้เยอะๆนะครับ ดังนั้นเวลา FC ท่านต้องการมาอะไรมาบางทีก็ไม่มีในสต็อกพอไม่มีในสต็อกก็เลยต้องที่จะให้ FC เขาโอนเงินโอนปัจจัยมาให้ก่อนฮะแล้วพ่อพราหมณ์จะไปบูชามาจากวัดแล้วค่อยจัดส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> เป็นประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่า งานของพ่อพราหมณ์เนี่ยเป็นงานบุญครับตั้งใจทำเพื่อการบุญฮะตั้งใจที่พร้อมกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ ที่ FC ทั้งหลายมีความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนามีความศรัทธาต้องการอุปถัมภ์บำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนา นะฮะมีความศรัทธาในวัตถุมงคลพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้มาบูชาวัตถุมงคลนะฮะที่ว่าพราหมณ์นำมาให้เช่าบูชานี้นะครับเพื่อ หาปัจจัยสมทบทุนนะฮะสมทบทุนไป เป็น สมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะครับโดยจะนำปัจจัยไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมกับคณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงปี 2549 ดังนั้นพ่อพราหมณ์เองก็จะไปหาเงินหาทองมาจากไหนก็เลย ได้อาราธนาบูชาวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลักๆก็จะบูชามาจากวัตถุมงคลและก็วัดท่าขนุนนะสองวัดนี้หลักๆนะครับวันข้างหน้าอาจจะมีวัดอื่นมาร่วมบ้างประปราย <laughs> ก็อยู่ที่วัตถุมงคลที่พ่อพราหมณ์ จะพินิจพิจารณาแล้วก็นำมานะครับผมแต่ช่วงนี้ตั้งแต่ที่ทำมาก็ส่วนมากก็จะมีวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุง กับวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิราการจนธรรมนะครับแห่งวัดท่าขนุนนะครับผมซึ่งมีแต่รุ่นที่สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นนะครับที่นำมานะฮะ วันนี้จะลองพามาแกะกล่องดูนะครับว่า วัตถุมงคลที่มาในวันนี้ คือวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอยู่ ในกล่องนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะพ่อพราหมณ์เขาแกะนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าต้องใช้อานุภาพของคุณพระนะฮะคุณพระคุณพระรัตนตรัยคุณพรหมเทพเทวดา ครูบาอาจารย์ท่านช่วยด้วยนะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆทราบๆกันอยู่ว่าการทำมาหากินเศรษฐกิจมันฝืดเคือง นะฮะแถมโรคระบาดเข้ามาเบียดเบียนชาวโลกอะไรชาวโลกนะฮะอย่างนี้ต่างๆนานา วัตถุมงคลทุกชิ้นนะฮะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงและวัดท่าขนุนเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่สามารถ อาราธนาบารมีพระมาป้องกันโรคระบาดได้นะครับ สามารถป้องกันโรคระบาดได้นะฮะ รวมทั้งโรคระบาดรวมทั้งภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะก็สามารถที่จะอาราธนาบารมีพระมาป้องกันได้นะครับผม ในทุกๆเรื่องราวนะฮะเพราะว่าบารมีคุณพระพุทโธอปปมาโนนะฮะ เดี๋ยวพ่อพราหมณ์แกะแล้วก็เอาให้ดูนิดนึงนะครับว่ามีพระองค์ไหนบ้างนะครับผม องค์นี้นะครับ จะเป็นพระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองเร่งลาภนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยสร้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2535 นะครับ เป็นปีสุดท้ายที่ พระเดชพระคุณพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านเสด็จดับขันไปพระนิพพานนะครับผม ทันหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะทันหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นเด่นในเรื่องของ มหาลาภเด่นในเรื่องของการเจรจาและเด่นในเรื่องของการป้องกันรังสีนิวเคลียร์ รังสีนิวเคลียร์รังสีนิวตรอนรังสีอะไรที่เกิดจากอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชีวภาพเนี่ย สามารถป้องกันได้หมดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้บอกเอาไว้ แล้วก็ท่านทำวัตถุมงคลรุ่นนี้น่ะเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยท่าน คือท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็เลยทำวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ พระ สมเด็จ หางหมากรุ่นพิเศษปิดทองเร่งลาภนะครับรุ่นนี้นะครับผม ถ้า <coughs> พี่ๆน้องๆสนใจก็แอดไลน์สอบถามได้ครับเมธ8847นะครับผม มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ รุ่นหนึ่งรุ่นนี้นะครับเดิมๆจากวัดกล่องเดิมๆนะครับผมเป็นพระคำข้าวนะฮะ เป็นพระคำข้าว รุ่น2นะครับแบบธรรมดานะครับ นี่แบบธรรมดานะฮะแบบไม่ปิดทองรุ่น2แบบไม่ปิดทองนะฮะ ราคา ทั้ง2องค์เนี่ยนะครับ ราคาที่มาจากวัดเนี่ยก็หลักพันปลายครับหมายถึงว่าราคาเดิมๆจากวัดนะหลักพันปลายนะฮะ แต่พอพราหมณ์มาถึงพ่อพราหมณ์ก็ขอบวกนิดนึงนะครับพอเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอะไรร่วมกันไปนะฮะต่อยอดแห่งวิถีชีวิตกันไปนะครับดังนั้นพี่ๆน้องๆ FFC ที่ต้องการที่จะบูชาก็สามารถแอดไลน์มาสอบถาม ได้นะครับผม ซึ่งใน ตัวองค์พระนะครับวัตถุมงคลเนี่ยทุกอย่างเนี่ย จะมีแผ่นพับมาให้แบบนี้ครับนี่นะฮะ จะมีแผ่นพับมาให้แบบนี้ครับ นะ จะมีแผ่นพับมาให้แบบนี้วิธีการอาราธนาพระคำข้าวนะครับอาราธนาพระคำข้าวอาราธนาหลวงพ่อหางหมากอาราธนาหลวงพ่อพระเครื่อง ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุงก็ใช้คำอาราธนาเหมือนกันนะครับผม มีเรื่องของพระคำข้าวเนี่ยเด่นทางเรื่องของมหาลาภครับ เด่นในเรื่องของมหาลาภมากที่สุดนะครับผม ดังนั้น FFC พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะได้พระทางด้านมหาลาภนะครับ ต้องพระคำข้าว รุ่น2นะครับผม อันนี้เป็นรุ่น2นะฮะอันนี้ นะครับ นี่เดิมๆมาจากวัดนะครับ พระคำข้าว รุ่น2ปิดทองเร่งลาภครับผม รุ่นนี้จะเป็นปิดทองเร่งลาภครับผมนี่เห็นไหมฮะ ดูความแตกต่างนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น2ธรรมดานะฮะ แกะออกนิดนึง <laughs> นี่นะครับ อันนี้จะเป็นปิดทองเร่งลาภนะฮะ ปิดทองเร่งลาภราคาจะสูงกว่าราคา ธรรมดา100 บาทนะครับผม ทั้งสององค์นี้ก็หลักพันปลายเช่นเดียวกันนะฮะราคาเดิมๆมาจากวัดนะฮะ เด่นในเรื่องของมหาลาภนะครับ พระองค์นี้เป็นที่ หมายปอง เป็นที่หมายปองแก่พุทธศาสนิกชนแก่ลูกหลานของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะว่า พระที่ดังๆที่สุดของวัดท่าซุงก็มี2รุ่นด้วยกันก็คือพระคำข้าวและพระหางหมาก พระคำข้าวและพระหางหมากเนี่ยจะมีราคาแพงและก็พุ่งกระฉูดสูงขึ้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ครั้งที่3บังเกิดนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เล่าให้กับลูกหลานฟังไว้ว่าอย่างนั้น ว่าพระที่ท่านทำมาเนี่ยทำมาให้เพื่อกันพวกรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนกันกัมมันตภาพรังสี ในเรื่องโชคลาภก็ได้ในเรื่องช่วยกระจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งไม่งามสิ่งที่เป็นอันตราย ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะฮะใน ชีวิตของ ลูกหลานทั้งหลายได้ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่อาราธนาบารมีพระสามองค์นี้ เป็นพระที่พ่อพราหมณ์มีความภาคภูมิใจอีกรุ่นหนึ่งว่า เป็นพระที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ท่านได้ตั้งใจทำเอาไว้ให้กับลูกหลานนะฮะนี่นะฮะ นะครับ องค์นี้เป็นพระหางหมาก เป็นพระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองเร่งลาภนะครับ องค์นี้เป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษปิดทองเร่งลาภนะครับ องค์ตรงกลางนี้เป็นพระคำข้าวรุ่น ธรรมดานะครับผม ซึ่งอานุภาพหรือว่าพุทธคุณเนี่ย เล่าว่ากันว่ากว่าที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่านจะ ทำการสร้างพระได้สำเร็จเนี่ยอย่างพระคำข้าวเนี่ยต้องใช้เวลานาน ใช้เวลานานเป็นเกือบ2 ปีกว่าจะเก็บคำข้าว ที่ได้มาสร้าง คำข้าวที่ฉันเข้าไปแล้วที่มีรสอร่อยแล้วในขณะที่ฉันข้าวหลวงพ่อต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลัง ต้องชำระกิเลสอย่างเต็มกำลัง แล้วพอได้คำข้าวมาแล้วก็คายออกแล้วก็นำเก็บไว้แล้วก็ตากให้แห้งตากแห้งก็สะสมไว้สะสมไว้ พอจะทำได้เป็นผงประมาณเกือบ2 ปีสมเด็จพ่อท่านก็สั่งว่าพอแล้ว หลังจาก ได้คำข้าวมาแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องไปป่นเป็นผง แต่การป่นเป็นผงต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลังอีกนะฮะ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายๆ นะครับแต่ว่าเป็นพระที่พุทธคุณสุดยอดนะฮะนี่คือพระคำข้าวพระหางหมากชื่อก็บอกเลยว่าพระหางหมากนะฮะพระหางหมากนี่เป็น หางหมากหรือคำหมากที่หลวงพ่อฉัน หมากหรือฉันหมากต่างๆหลวงพ่อต้องเข้าสมาบัติเข้าเต็มกำลังนะฮะ แล้วก็อธิษฐานจิต แล้วก็เก็บสะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้จนกว่าที่จะพอในการที่จะมาทำผง มาผสมทำเป็นพระหางหมากนะฮะ พระคำข้าวที่ออกสีขาวก็เพราะว่ามาจากคำข้าวนะฮะพระหางหมากที่ออกสีแดงๆฮะ แดงๆออกเลือดหมูหน่อยแดงๆนะฮะก็มาจากคำหมากหรือหางหมากนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองไปหาอ่านประวัติได้นะครับตาม Google ว่าประวัติการสร้างพระคำข้าวพระหางหมากนี้น่าทึ่งแล้วก็น่าอัศจรรย์นะฮะ ใครมีไว้ในครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะเราใช้เงินใช้ทองมาหมดไปแล้วมากมายทั้งชีวิตนี้ หมดกันไม่รู้ว่าคนละกี่ แสนคนละกี่ล้านคนละกี่สิบล้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่พระราคาหลักแค่พันปลายๆนะครับ คนที่จะมีไว้ในครอบครอง นะฮะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับให้ลูกให้หลานด้วยนะครับผมสนใจแอดไลน์สอบถามมาได้ครับ ตัวเขียนเล็กนะครับเมธ88 7 MEAD 88 7ครับผม ขอบคุณครับ